สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ นี่ก็มาพบนะคะ ไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเรานะคะ ในสภาพที่ชุบแป้งนะคะ ชุบแป้งโกกินะคะ ดูหน้าตานะคะ เหมือนไม่ได้นอนนะคะ ทั้งคืนนะคะ ตาปิดหมดแล้ว ทั้งดินทั้งแฉะเลยนะคะ นี่นะคะ ตาปิดหมดแล้วนะคะ ไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเรา สีดอน้องเพชรนะคะ ไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูน ชุบแป้งทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีที่ว่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเล็บขานะคะ วันนี้พ่อควานก็จะพาน้องๆนะคะ ไปล่ามด้านนอกนะคะ เพราะเป็นวันหยุดนะคะ เอาน้องๆนะคะ ไปล่ามอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะเมื่อคืนฝนตกนะคะทำให้หลักที่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไม่ได้ ก็ต้องพาน้องๆนะคะ ออกไปล่ามด้านนอกนะคะ ก็อยู่ใกล้ใกล้ๆศาลเจ้าพ่อนี่นะคะประมาณก็จะรอดูกันนะคะ
มา
รอชมกันนะคะ ว่าพ่อควานจะพาน้องๆนะคะ ไปล่ามที่ไหนกันนะคะดูไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเรานะคะ
โอ้
โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ตื่นมา
พ่อควานก็จะทำการพ่วงนะคะ พ่วงไปสองเชือกเลยนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะเขามีควานอยู่แค่หนึ่งคนนะคะ ก็ต้องพ่วงไปทั้งสองเชือกนะคะ พอดีพ่อคุณตานะคะ ได้ไปทำนานะคะ ก็เป็นหน้าที่ของพ่อควานคนเดียวที่จะต้องพาน้องๆนะคะ ออกไปล่ามด้านนอกนะคะ ก็พ่วงกันไปได้ทั้งสองพี่น้องนะคะ
อ๋อ
ดูสภาพไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเรานะคะ คือชุบแป้งทั้งตัวเลยนะคะ ชุบแป้งทั้งตัว
นอน โอ้ ยืน
ไปแล้วนะคะสองคนพี่น้อง น้องเพชรก็สูงเท่ากับพี่พลอยแล้วนะคะ สูงเท่ากันแล้วนะคะ แต่น้องอาจจะตัวสั้นกว่าพี่พลอยหน่อยนึงนะคะ เพราะน้องยังเด็กนะคะ ชุบแป้งทั้งสองพี่น้องเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ก็จะปล่อยให้ พ่อควานนะคะ พาน้องๆเดินทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะ ขี่รถนะคะ ไปรับพ่อควานด้านนู้นนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ฝากกดติดตามช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาส่งน้องแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปเอารถประจำตำแหน่งนะคะ แล้วจะไปรับพ่อควานอยู่ทางด้านนู้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ